สวัสดีครับพบกับช่อง Tun Zilla X2 นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เล่นอะไรวะ
เล่นเกมต่อสู้
ใช่ เราต้องไปตัดต่อทีหลังนะครับ เราก็จะต้องมาถ่ายแบบนี้ก่อน พอเราถ่ายแบบนี้จบเราก็จะตัดต่อไปเล่นเกมนะครับ เล่นกับคนนี้ โอเคไป
เดี๋ยวเอาหมอนตก
ไปอุ้ย ไปเลยไปเล่นเกม สว้าวโอเคครับ เราก็จะมาเล่นเกมนี้นะครับ มา เลือกอาวุธเลย
นี่แหละไปเลย
นี่คือด่านที่ผมสร้างเองครับ ไม่ทันหรอก
ใช้ไม่เป็นทำไงวะ
ก็เหมือนเดิมไงกดปุ่ม เหมือนที่เราเล่นกันอะอันนี้ไม่ทัน
เนาะ
เฮ้ยโอ้โหกระเด็นใส่หน้าอีก ฮ่าหลบได้
หลบไม่ได้หรอกถ้าฉันไม่แบบทำ
เฮ้ยหลบได้อีกแล้ว
หลบไม่ได้หรอกจริงๆอะเมื่อกี้แค่ไม่โดนเฉย
เฮ้ยโอ้ยแม่ แม่จ๋า ทุกคนครับผมแพ้แล้วอ่ะโอ้โหผมไม่น่ากลัวเลย
ๆปิวไปแล้ว ฉันคือสีแดงเจ้าหมอนั่นคือสีดำ
แต่ที่จริงแล้ว แต่ที่จริงอ่ะ โอ้ย
ทำไมขา ทำไมเมื่อกี้เห็นไหมขาเขาฉีกก็ค่อยๆไหลปี
ฉันยังไม่ตาย
เฮ้ยฉันยังไงตาย
ไอ้ยะพลังเรื่อง เฮ้ยฉันเจ็บนะ ไอ้ย่าป้องกันได้ฮ่าฮ่า ไปเลยไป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 นี่ตีเลย นี่นี่นี่ เอ้ยไม่พลังนี้ ไม่โดน
ปิวนี่นี่นี่
โอ๊ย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 
โอ้ย
อย่าเข้ามา
จับ
เรามาแคสเกมนี้กับใบเฟิร์นเพราะว่า โอ้โห
เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
เพราะผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับ โอ้ทุกคนครับโลกแตกครับจังหวะนี้ผมกับใบเฟิร์นสู้กันหนักมากจนถึงกับ โอ้โห
โอ้ย
แกทำให้ที่ฉันสร้างขึ้นมันพัง
โอ้ย
ฉันจะฆ่าแกเอ้ยไม่ถึงว่ะ แกต้องลงไปในนรก
โอ้ยโหขนาดอันเลืออ่ะ
โอเคทุกคนเราจะมาเริ่มกันใหม่ 1-1แล้วฮะ
กินไหมล่ะเดี๋ยวห่อมาฝากไปให้
ไป
น้ำนั่นน่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เล่นกันอ้าวไม่ถึง ไอ้
5 โมงครึ่ง ตายได้ไงวะ ตายได้ไงวะ
เฮ้ยแล้วทำไมมันเสร็จงานก็โทรมาก็ได้นี่หว่า
โอ้ อ๋อ
เออ
ฉันจะแก้แค้นจากตอนนั้นที่เธอทำฉัน
ก็เนี่ยทำกับข้าวเดี๋ยวให้กินข้าว
จุ๊ เอ้ย จุ๊ ช่วยตัวเอง
แหละถ้ามันเสร็จแล้วก็โทรมาก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยท่านี้ฉันเกลียดที่สุดเลย
สองคันแล้วก็ไปส่งเธอทีเดียวเลย ทางเดียวกันหมด
บายบาย
เปลี่ยนอาวุธก่อนได้ไหม
ไป
เปลี่ยนอาวุธกัน
ขอตัวเปลี่ยนอาวุธก่อน
โอ้ยตด
เฮ้ยไม่เอาด่านนี้ดีกว่า
เอ้า โอ้ยตด
เอาด่านที่เอ๊ะเดี๋ยวขอไปดูด่านกัน มา
อ๋อ
น่าละอายใจจริงๆน่าละอายใจจริงๆใช้ไม่เป็น ใช่ไหม
ใช่ยังใช้ไม่เป็นค้อนนั่นน่ะ
ค้อนหรือว่า
เออพูดผิด
ไม้ไอติม
เออไม้ไอติม
เอ้ยไม่ได้ไม้ไอติมลูกอมแคนดี้
ลูกอมนั่นแหละอ้าตก อ้า อ้า ยุยยุยยา
รถแค่นี้เอง
5 โมงกว่าพ่อให้ ให้นะอ้อมทำ
อ้า เออช่วยด้วย
อย่าลืมว่าเราเป็นศัตรูกันนะ
อร่อยไหมศัตรู
โอ้ยคนละศัตรู
จะตกแล้วอ้าวตายคู่
ไม่คู่ครับไม่ตายผมว่ายน้ำเป็นแต่ความเป็นจริงผมว่ายน้ำไม่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ใช้อะไร อ้าวยิงก็ไม่โดน
โดน ยิงโดนอาวุธเนี่ยแหละ เฮ้ยมันมาจากไหนนี่ รอ help me เดี๋ยวฉันถึงเธอเมื่อไหร่นะเธอตายแน่
ฉันลงไปหาเธอไม่ได้
ใช่เอ้าแล้วลงมาเพื่อ
อ้า
กินศัตรูกัน
อ้า อ้า
อ้าวอะไรของมันเนี่ย
มาไปเล่นกัน รอด้วย
อ้าวยิงอีกมั่ว
โอ้ย
ยิงขา
ได้
มันมาป้องกันอะไรตอนนี้เนี่ย ลูกอมก็มีประโยชน์นะครับ
เพิ่งมารู้ตอนนี้เหรอ
ใช่เราสู้กันเมื่อคืนยังไม่เห็นชนะเลย เมื่อคืนก็คือวันอาทิตย์นะครับ
เออ
วันนี้วันจันทร์ครับผมไปกลับมาจากโรงเรียน
โอ้ย มันใช้ยังไงเขาไม่รู้มันใช้ยังไงไอ้ candy เนี่ย ก็อยากรู้มันใช้ยังไง
แคนดี้
มันใช้ยังไงอ่ะ
บล็อกทันเหรอ ลักไก่
ลักไก่
บล็อกเหรอ
โอ๊ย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 โดนทับ
ตายอย่างเงี้ยตาย
โดนทับ อ้า
เฮ้ยรอดได้ไง อีกนิดหนึ่งก็ตกน้ำแล้ว หายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ตกน้ำตายจะขำเลยแหละ เฮ้ยไม่ตาย โอ้โหมาโคตรขัดจังหวะ
อ้า
มีการซ้ำด้วย
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนอาวุธก่อน สอนใช้ candy หน่อยได้ไหม อยากรู้มันใช้ยังไง มันใช้ยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ
ร่วมมือกัน
ลอง ลงมือก่อนอยากรู้มันใช้ candy ยังไงวะ กดค้างเหรอ
ก็กดปุ่มเหลืองเหมือนใช้ปกตินั่นแหละแต่ต้องอยู่ใกล้ๆศัตรูอะ
เหรอ เดี๋ยวเขาจะลองดูขอศัตรูสักตัวหนึ่งก่อนเพราะเขาอยากลอง ขอก่อน
จัดการ
อ๋อ
ถ้าเกิดเรายิงไม่โดนถ้าเกิดเราค้างอย่างเงี้ยมันก็จะยิงเป็นปืนแบบเนี้ย อ้าวไม่ออก อุ้ยข้างหลังมีโล่ด้วย ทุกคนครับจังหวะนี้ครับผมกำลังวิ่งหนีคนเอ้า แค่เอาไม้ไอติมไปโดนแค่นิดเดียวเนี่ยนี่ไงเห็นไหมท่าไม่ตาย ทีเดียวตายสองเลย เอ้าโคตรไร้ประโยชน์เลย ใช้โคตรสิ้นเปลือง
อยู่ดีๆก็แบบลงมาแล้วปุ๊บตายเลย <laughs> ลงมายังไม่ทันต่อสู้เลย
เฮ้ยข้างบน
ตายซะละ
เตอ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 
อุ้ย อีกแล้วเหรอ เอ้า
เอ้าเอ้ากระโดดลงมาตาย
อุ้ย <laughs>
อะไรของเขา ฉันวิ่งเร็วกว่า โอ๊ย
ด้านหลัง ว่า ทางตัวนู้นก็ได้
ไม่ถึง เอ้า
ขาให้ โอ้
นี่เอาตัวใหญ่เลย เฮ้ยไม่ตาย
โอ้ย ตัวนู้น เอ้า
มันพุ่งได้ด้วยแล้วมันก็ยิงเลเซอร์แล้วมันก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วย นั่นแหละเลเซอร์
ฉันชักจะทนไม่ไหวกับไอ้ตัวนี้แล้วนะฮะแกจะเป็นอะไรกับฉันนักหนาฮะ
มัน น่าตบแค่ทีเดียวก็แตกแล้วตบไม่โดนนะตบไปโดนโล่มัน เฮ้ยโดนตัวใหญ่เมื่อกี้
อาวุธเขาอะนะ
ของเขา สีน้ำเงินเอ้ยสีดำอะ
เมื่อกี้ตอนแรกเขากำลังลงมาแล้วทันหมุนพอดีอะก็มาโดนของเขาไง วิ อะจุบอะจุบ
ไม่มันโดนแค่ตัวใหญ่ตัวเดียวแต่ตายหมดเลยอะ
ปับ
เหลือไว้ให้แค่ตัวเดียว
<laughs>
ไม่ต้องขึ้นหรอกรอมันตกมาอย่างเงี้ย
ก็มาแล้ว อ๋ออ๋อ
ก็
ยังไม่ทันใช้เลย วิ
เตะมันเหรอ
วิเอา วิ เขาจะตายแล้ว
โอ้โหเลือดเขาไม่ลดเลยลดไปครึ่งหนึ่ง
มันจะตายแล้ว ไหนต้องสู้สู้เพื่อชาติ
ไป ฝั่งนู้น
วิ
อุ้ยเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไม่โดน อ๋อพอพลังมาตัวใหญ่ตาย สงสัยมันกลัว
เออแล้วตูจะลงมาทำไม
นี่
เอา โดนตัวแค่นิดหน่อยก็ตายละ ไอตัวที่มันไอตัวที่มันมีโล่กับตัวใหญ่
ก็เลือดเลยแค่นี้
ฉันให้แกนะ ให้แกฆ่านะ ส่วนตัวอื่นฉันขอฆ่าเอง
กระโดดอย่างสไปเดอร์แมนพี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน
แล้วฉันเป็นสีแดงเนี่ยนะดู
<laughs>
อันนี้ตัวโล่นี่หว่าอ้าว
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตาล่าง จ้า โอ้ย โอ้ย
ตบหัวแตกไปหนึ่งตัว อ่ะตบไข่แตกไปหนึ่งตัว
ตบขาตบขา
เดี๋ยวก็โดนไข่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย นี่ โอ้ยโอ้ my god ได้
เอา
แกทำให้ฉันชาร์จพลังเสร็จก่อนนะเฮ้ยอย่าพุ่งไปตรงนู้นดิตรงนี้คนเก่งมีไม่เอา ชอบเอาคนอ่อนแอเหรอพวกแกเนี่ย
อ้าอ้า
ชอบเอาคนอ่อนแอเหรอ สอนไม่จำเลยนะไอ้พวกตัวใหญ่
หงุดหงิด
เดี๋ยวยิงปืนใส่เลย
เอา
ตบไข่แตก นะใครตีโดน
เขา เออ
เอ้าไม่ถึง อาวุธกระจอกหรือเปล่าวะเนี่ย โล่มาเอา
ไม่ต้องแบ่งหน้าที่และ
โคตรไร้ประโยชน์เลย เฮ้ยตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ขอ
เออ เอามานี่
มาดิมาดิ
ไอ้ด้านบนน่ะไอ้ตัวด้านบนน่ะอ๋อ มาแน่
แน่จริงก็อย่าหนีดิ
มาแน่ ไม่ ฉันจะตบแก
แกไม่แน่
อุ้ย
แกไม่แน่ ไปเราต้องร่วมมือกันนะ อุ้ยตัวใหญ่เหรอ พี่อยากจะเป็นตัวบิ๊กเบิ้มเหรอ โอ้พี่ เอาอีกแล้วนะ บอกกี่ครั้งแล้วไงว่าอย่าเล่นกับคนอ่อนแอ เออไม่อ่อนแอแล้วไม่ต้องปกป้องละ อยู่รอดนี่หว่า
จิ้มหัว
อันนี้จิ้มไข่ ถ้าเกิดเราจิ้มตรงขามันแล้วมันตายง่าย แสดงว่าเราจิ้มโดนไข่ จิ้มโดนตรงจุดลัด ไอ้จุดลับ มันไม่มีเพศชายเลยเกมเนี้ย
มีแต่เพศหญิงเหรอ
เอ้ย มันไม่มีเพศหญิงเลยเกมเนี้ย มีแต่เพศชาย นี่ยัดหัว ยัดหัวด้วยระเบิด
เมื่อกี้เดินขานะ
เอ้าไม่โดน มาเลย
เมื่อกี้โดนตัวนะ
น็อกลักกี้โปเปเปอร์ ตัวนี้จัดการเอง เอ้าไม่ทันอีก
<laughs>
โดนคิว
เอ้า
โคตรมาพอดีเลย
โอ้สองตัว
ขอปักหัวหนึ่งทีนะ ตัวใหญ่ เฮ้ย แก ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปสู้กับคนอ่อนแอ อุ๊ย โอ้โห อุตส่าห์เตือนอีกอย่างมาทำอีกอย่างเนาะ ตบไข่ทีเดียวแตกไปเลยหนึ่งตี มากระโดดลงมาไม่ต้องกลัว
เขาตีหัวแทบทุกตัวเลย
ไม่ต้องอายนะ ไม่ต้องอายเจ้าหนู เอ้า หลบเหรอ โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าคนขี้อายละ
อ่ะ หนูเลือด โอ้โห
มา
ตัวใหญ่
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย อุ้ยอุตส่าห์โกงตูดให้ ตบหัวแตกไปหนึ่งตัว
เอ้า โอ้
เอ้า กระโดดลงมาแล้วก็ตาย
เอ้า
แล้วผมก็ตาย ตายแบบกลับหัวด้วยแหละที่สำคัญ
โอ้โหเราบินได้ด้วย
<laughs> ก็พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน ผมว่าคลิปนี้พอแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเพียงเท่านี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย